บนเนื้อที่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ ตารางกิโลเมตร อันกว้างใหญ่ไพศาลของอำเภอแกลง หรือที่เรารู้จักกันว่า เป็นเมืองของกวีเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ คือพระยาสุนทรโวหาร สุนทรภู่ ผู้ไม่เคยตายไปจากหัวใจของผู้คนทุกยุคทุกสมัย ดินแดนเมืองแกลงแห่งนี้นั้น เมื่อสมัยเก่าก่อน ล้วนมากมายไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ และความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดิน รวมทั้งการเพาะปลูกพืชไร่ทุกชนิด จึงทำให้ผู้คนต่างถิ่นต่างบ้าน เข้ามาอาศัยหักล้างถางพง ขยายไร่เป็นแนวไพรพฤกษ์ หาที่สำหรับทำกินเลี้ยงชีพ ผู้คนที่เข้ามารวมกันจากทั่วสารทิศนี้เอง ที่ทำให้เกิดปัญหา เพราะต่างภาษาต่างสำเนียง ไม่มีใครยอมใคร การเข่นฆ่าราวี การแย่งชิงทำลายก็เกิดขึ้น ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนจึงไม่ผิดอะไรกับผักปลา ฆ่ากันง่ายด้วยลูกกระสุนปืนราคาเพียงไม่กี่บาท ครับ เป็นอันว่าท่านผู้ฟังคงจะรู้จักเมืองแกลงของสุนทรภู่ดีแล้วพอสมควร เพราะเมืองแกลงเป็นชื่ออำเภอ แต่เป็นเขตเทศบาล มีชื่อเรียกเทศบาลตำบลทางเกวียน สำหรับตลาด ชาวบ้านเขาเรียกสามย่าน ทั้งอำเภอแกลง เทศบาลทางเกวียน และตลาดสามย่าน เป็นชื่อของแห่งที่เดียวกัน ห่างจากตัวเมืองแกลงออกไปไม่มากนัก ผ่านไร่มันสำปะหลัง และสวนส้มร่มไม้ไปหน่อย ก็ถึงท่าเรือของชาวประมง เรียกกันว่าตลาดปากน้ำกระแส ซึ่งมีชื่อเสียงเป็นแหล่งส่งปลา กุ้ง หรือวัตถุดิบเกี่ยวกับการโภชนา ไม่ว่าจะเป็นกะปิระยองอันขึ้นชื่อลือชา ในรสเด็ดอร่อยอร่อย หรือน้ำปลาชั้นดีของตะวันออก ก็ไปรวมกันอยู่ที่นั่น ตลาดปากน้ำกระแส เมื่อบ่ายสองโมงเศษของวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ผู้คนชาวเรือประมงจับกลุ่มตั้งวงสุราหากืน ทั้งที่แดดร้อนเปรี้ยง เหมือนจะเผาโลกให้เป็นจุน นี่ถ้าเป็นบริเวณพื้นที่อื่นแล้ว อากาศร้อนระเบิดเช่นนี้ ทำให้คนจะเป็นบ้าเป็นหลัง แต่เวลานั้น อากาศปากน้ำกระแส มันช่างเย็นระรื่นหัวใจ ลมโชยจากทะเลพัดมาเป็นครั้งคราว กลิ่นเกลือและกลิ่นคาวของปลา รวมทั้งกลิ่นเน่าจากลำเรือ ที่บรรทุกปลาเข้าหาฝั่งเข้าเทียบท่า แล้วเสียงจอแจของชาวประมงขึ้นบกก็ตามมา บ้างหาซื้อเสบียงกลางเพื่อเตรียมออกทะเล บ้างก็เอาของมาขาย แลกเปลี่ยนสินค้าซึ่งกันและกัน ที่ร้านทองแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ในตลาดตำบลปากน้ำกระแส เจ้าของร้านต้อนรับลูกค้าด้วยอัธยาศัยไมตรีอันดี เขาทำมาค้าขายกับชาวประมงมานาน จนพอจะทำให้รู้จิตใจการค้าการขาย นายเกรียงไกลวัยเกือบจะห้าสิบสอง แต่ร่างกายของเขายังหนุ่มแน่น แข็งแรงเหมือนคนหนุ่มวัยเพียงสี่สิบ ตามปกตินิสัยใจคอของเขา ชาวบ้านร้านตลาดมักจะมองตัวเขาว่าเป็นคนที่มีนิสัยเห็นแก่ตัว ไม่ค่อยจะคบค้าสมาคมกับเพื่อนบ้าน เพราะความตระหนี่ขี้เหนียว ทำให้ครอบครัวของเขาทำการค้ากอบโกยเงินทองอย่างเดียว อยู่อย่างนั้นร้อยวันพันปี แต่แล้วเรื่องมันก็เกิดขึ้นจนได้ เมื่อมีชายหนุ่มสองคนนั่งซ้อนท้ายรถเครื่องมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าไฟเตอร์สีขาว ขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซี หมายเลขทะเบียนชลบุรีชอชิงสามเก้าหกสาม มันเล่นเข้ามาจอดหน้าร้านทองของเสี่ยเกลียง เชิญครับคุณจะเอาทองอะไรครับเชิญชมดูก่อนได้นะครับ เสี่ยเกลียงร้องเชิญลูกค้าตามอัธยาศัยของพ่อค้าที่ฉลาด ชายหนุ่มทั้งสอง จอดรถเครื่องเอาไว้หน้าร้าน แล้วพากันเดินเข้าไปในร้านสายตาสอดส่องไปมา เหมือนมันกำลังสำรวจอะไรบางอย่างหนุ่มคนขับขี่รถเครื่อง ใส่กางเกงสีเขียวเสื้อยืดสีเขียวคอกลมแบบทหารเดินตรงไปหาเสี่ยเกลียงส่วนเพื่อนของมันอีกคนสวมหมวกกันน็อกเดินตามไปห่างๆทองมีแค่นี้หรือเสี่ยมันร้องถามเจ้าของร้าน อย่างกับว่าพ่อของมันเป็นมหาเศรษฐี จะซื้อเหมาร้านอย่างนั้นแหละ มีครับมีหลายขนาดคุณจะเอาหนักเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะเลือกให้ครับเจ้าของร้านทองผู้ฉลาดรอบคอบ บอกลูกค้าทั้งสองอย่างพี่นอกพี่เฒ่า อยากจะได้เส้นละหนักสิบบาทมีไหมมันว่าเข้าไปนั่น โอ้โหที่นี่ไม่มีหรอกคุณ ถ้าเจ้าก็ต้องสั่งไว้เดี๋ยวเราจะทำให้ทองคำรูปพรรณหนักราคานี้บ้านนอกเราไม่ค่อยมีใครสั่งเพราะชาวบ้านอย่างมากเขาก็ซื้อกันแค่หนักไม่เกิน สองสาม บาทอย่างสูงสุดอยากได้ต้องเข้าไปซื้อในเมืองใครบอกเองว่าข้าจะซื้อล่ะ คำพูดของมันทำให้เสี่ยเกลียงเจ้าของร้านทองผู้ฉลาดสะดุ้งโหยงแล้วทำตาเปรียบๆมองเขม็งไปยังชายหนุ่มทั้งสอง อย่างพิจารณาอีกครั้งอ้าวแล้วไม่ซื้อจะถามหามันทำไมล่ะครับเสี่ยเกลียงพยายามสะกดกลั้นอารมณ์มันเดือดปุดจากคำพูดสบประมาทของชายหนุ่มทั้งสองเขานึกเฉลียวใจขึ้นมาทันทีเสียแล้วในตอนนี้ ก็ข้าจะปล้นเองนะสิ มันว่าเท่านั้นยังไม่แน่ใจเพื่อความแน่นอนยืนยันในคำพูดของมัน มันก็ชักปืนพกออกมาจากเอวแล้วชี้เดไปทางเจ้าของร้าน อย่าร้องเอะอะถ้าพวกเองยังไม่อยากตาย นี่คือการปล้นมันแสดงความเป็นโจรขึ้นมาทันที ผู้หญิงไปรวมกันที่มุมโน้นอย่าขัดขืนเด็ดขาด มันขู่ตะคอก เล่นเอาเสี่ยเกลียงพูดไม่ออกในใจก็ได้แต่มองดูมันกำลังเคลื่อนไหว นึกแช่งด่าตัวเองนึกแล้วข้าดูท่าทางยังกะกุ้ยมาถามหาสร้อยคอทองคำหนักตั้งสิบบาทไอ้ง่างเอ๋ยนี่มันโจรชัดๆน้ำหน้าอย่างพวกมันดูท่าทางแล้วอย่าว่าแต่ทองคำหนักสิบบาทมันจะมีปัญญาซื้อเลย แม้แต่สลึงเดียวมันก็ไม่มีทางหาเงินมาซื้อ งงอะไรวะถอยไปรวมกันที่มุมโน้นเร็ว มันขู่ตะคอกตามลักษณะการปฏิบัติการของโจรทั้งหลายต้องขู่ให้เจ้าทรัพย์เหนื่อยกลัวเอาไว้ก่อน มันจึงจะไม่ต่อสู้ขัดขืนคราวนี้เสี่ยเกลียงตกใจจนแทบจะเยี่ยวราดกางเกง เพราะไอ้คนร้ายดาวปล้นที่แต่งตัวคล้ายทหารมันไม่ได้ใช้ปืนขู่อย่างเดียว แต่ในมือของมัน กำระเบิดสังหารแบบจีนแดงอย่างน่ากลัวเพื่อนคู่หูมันปฏิบัติการปล้นเย้ยกฎหมายกลางวันแสกๆอย่างรวดเร็วแม้มันจะสวมหมวกกันน็อกก็พอจะดูออกคลับคล้ายคลับคลาในสายตาของเสี่ยเกลียง เสียเวลาปฏิบัติการปล้นไม่นานนักมันก็กวาดเอาทองรูปพรรณทั้งสร้อยแหวนเงินนาคกำไลทองรวมทั้งสิ้นเป็นเงินค่าเสียหาย หนึ่งแส นเจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อย บาทถ้วน แล้วมันก็ผละออกไป จะต้องเป็นคนแถวละแวกใกล้เคียงนี้อย่างแน่นอน อย่าตามออกมานะไอ้เกลียงไม่งั้นข้ายิงไส้แตกแน่ มันรู้จักชื่อเจ้าของร้านซะด้วย โจรพวกนี้ มันคงจะเป็นโจรที่สืบสาวประวัติเจ้าของร้านมาแล้วเป็นอย่างดีมันรีบผละมาขึ้นรถเครื่อง คราวนี้เปลี่ยนให้ไอ้คนสวมหมวกกันน็อกเป็นคนขับขี่ไอ้คนในชุดคล้ายทหารนั่งซ้อนท้าย มันติดเครื่องยนต์แล้วพุ่งออกจากหน้าร้านทองแห่งนั้นเหมือนลูกเกาทันของจู่ลงพุ่งออกสู่ข้าศึกเบื้องหน้า มันทะยานรวดเร็วดุจจากผันเสียงของมันดังลั่นตลาดปากน้ำกระแส ท่ามกลางสายตาผู้คนและชาวเรือนับร้อย ที่นั่งออกันอยู่ตามร้านสุราฮักเกิน ช่วยด้วยช่วยด้วยผมถูกโจรปล้นเสี่ยเกลียงร้องให้คนช่วยลั่นตลาดได้ยินขนาดชัดเจนมันหนีไปโน่นแล้วเขาชี้มือไปทางรถเครื่องมอเตอร์ไซค์ของสองวายร้าย ที่เห็นหลังอยู่ไวๆ โบราณท่านว่าเอาไว้เมียรักจากเห็นยามไข้แต่เพื่อนแท้จะได้เห็นเมื่อภัยมาถึง ชั้นใดชั้นนั้น แม้ว่าเสี่ยเกลียงจะร้องขอความช่วยเหลือจนคอแตก ก็ไม่มีเพื่อนบ้านใกล้เคียงคนใดกล้าเสี่ยงออกมาแลกกระสุนปืน เสียงร้องหลงเลงลั่นตลาดได้ยินไปถึงตำรวจป้อมยามปากน้ำกระแส และรวดเร็วทันใจตำรวจรีบวิทยุแจ้งเหตุไปยัง ร้อยตำรวจโทบุญศรีจันวิเชียรหัวหน้าสถานีตำรวจปากน้ำกระแส ในนาทีต่อมานั้นเองขณะเดียวกันนั้นร้อยตำรวจโทบุญศรีก็ได้วิทยุรายงานเหตุ เข้าไปยังสถานีตำรวจภูธรอำเภอแกลงร้อยตำรวจตรีชวนสุขสมบูรณ์ร้อยเวรหนุ่มรูปหล่อรองสารวัตรสอบสวนรีบรายงานผู้บังคับบัญชาไปตามลำดับชั้น และสภ.แกลง ก็รายงานเข้ากองกำกับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง เพื่อประสานงานกับตำรวจท้องที่อื่นๆสกัดทางหนีของสองดาวโจรชั่วเวลาต่อมา พันตำรวจเอกทรงวิทย์อิสรางกูลณ อยุธยาผู้กำกับการระยองก็นำกำลังตำรวจจากกองกำกับมาร่วมสมทบกับพันตำรวจโทดิเรกจันทสูตรสารวัตรใหญ่เมืองแกลงพร้อมด้วยพันตำรวจโทบุญอยู่เสถียรวารีสารวัตรปราบปราม พันตำรวจตรีปีชาเกตเทียนสารวัตรสอบสวนและร้อยตำรวจตรีกระมลทองบัณฑิตหัวหน้าสายตรวจพิเศษของสภ.แกลงรวมทั้ง กำลังตำรวจฝีมือดีอีกจำนวนหนึ่ง พันตำรวจเอกทรงวิทย์อิสรางกูลณ อยุธยาผู้กำกับการระยองได้สั่งการแบ่งกำลังติดตามออกเป็นสามสาย โดยสายที่หนึ่งมอบให้ ร้อยตำรวจโทบุญศรีจันวิเชียรหัวหน้าสถานีปากน้ำกระแส เจ้าของท้องที่เป็นหัวหน้าสายที่สอง มอบให้ร้อยตำรวจตรีกมลทองบัณฑิตหัวหน้าสายตรวจพิเศษเป็นหัวหน้านำกำลังติดตามไป และสายที่สามพันตำรวจเอกทรงวิทย์พร้อมด้วยคณะนายตำรวจของสภ.แกลง ติดตามไปอย่างกระชั้นชิดจนมาทันรถเครื่องของคนร้าย กำลังวิ่งลัดออกเนินเขาหิน ในเขตหมู่ที่ห้าตำบลปากน้ำกระแส ไม่ห่างจากที่เกิดเหตุตลาดปากน้ำมากนัก เฮ้ยหยุดนี่ตำรวจยอมให้จับกลุ่มเสียโดยดีคำสั่งของผู้กำกับทรงวิทย์แต่ดูเหมือนจะไม่ทำให้วายร้ายทั้งสองหยุดได้เพราะมันรู้อยู่แล้วว่า ลองตำรวจตามมากระชั้นชิดอย่างนั้น มันก็ต้องถูกจับแน่นอน แล้วเรื่องอะไรมันจะยอมให้จับ เมื่อมาถึงขั้นนี้ มันก็ต้องลองเสี่ยงกันบ้าง ดวงดีก็มีโอกาสรอดไปได้ใช้เงินที่ปล้นมาได้สดๆร้อนๆแต่ถ้าดวงซวยก็ตายหรือถูกจับติดคุกหัวโตยังไงเสียมันก็ต้องลองวัดดวง สู้สิวะเพื่อจะมีทางรอดบ้าง แล้วเสียงกัมปนาทของอาวุธปืนในมือของมันก็ระเบิดขึ้น เป้าหมายคือรถตำรวจที่ไล่ตามมาอย่างกระชั้นชิด ไม่ผิดกับตำรวจล่าผู้ร้ายในหนังทีวีเปรี้ยง มันยิงเบิกทางออกไป พร้อมกับรถเครื่องมอเตอร์ไซค์ของมันเสียหลักล้มลง เดชะบุญที่กระสุนนัดนั้นของมันไม่โดนใครเพียงแต่กระทบเข้ากับประตูรถของตำรวจเป็นรูโหว่ เล่นเอาใจหายใจคว่ำก่อนที่เสียงปืนจากตำรวจนานาชนิดจะระเบิดขึ้นอย่างพร้อมเพรียง นาทีผ่านไป ร่างของชายชุดเขียวคล้ายทหาร ก็เป็นผีเฝ้าป่า พร้อมกับวิญญาณชั่วของมันล่องรอยสู่อเวจีเคียงข้างรถเครื่องมอเตอร์ไซค์คันนั้นนั่นเองส่วนเพื่อนของมันที่สวมหมวกกันน็อกอาศัยลูกชุลมุนหลบหนีไปได้อย่างหวุดหวิดตำรวจเข้าเคลียร์พื้นที่พบโจรที่ถูกตำรวจลั่นกระสุนใส่นั้นเมื่อตรวจสอบดูหลักฐาน ทราบชื่อต่อมาว่าคือนายธีรยุทธ์หรือแขกอายุ ยี่สิบหก ปี เป็นราษฎรในตำบลกองดิน อำเภอแกลงจังหวัดระยองถูกยิงด้วยกระสุนปืนตำรวจหลายนัดในมือคนตาย กำปืนพกรีวอลเวอร์ขนาดจุดสองสองและระเบิดมือถือแบบจีนแดง เอ็ม สี่สิบหก ตกอยู่ข้างศพรถเครื่องมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าไฟเตอร์ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซีสีขาวหมายเลขทะเบียนชลบุรีชอชิงสามเก้าหกสาม เป็นรถเช่ามาจากชมรมเช่ารถพัทยา ส่วนคนร้ายคู่หูที่สวมหมวกกันน็อกหนีไปนั้นพันตำรวจเอกทรงวิทย์ได้สั่งตำรวจตามล่าตัวไปอย่างกระชั้นชิดแล้วพันตำรวจโทดิเรกจันทสูตรสารวัตรใหญ่เมืองแกลงเจ้าของท้องที่เกิดเหตุได้เปิดเผยเบื้องหลังของคดีนี้ว่า ตลาดปากน้ำกระแสเป็นท่าเรือของชาวประมงหาปลามาขึ้นที่ท่าเศรษฐกิจของที่นั่นพอไปได้ ผู้คนมีรายได้พอสมควร ร้านทองที่ถูกปล้นคือร้านทองของเสี่ยเกลียง ได้ทองรูปพรรณชนิดต่างๆมูลค่าแสนกว่าบาทได้คืนมาบ้างเป็นบางส่วนคนร้ายที่ถูกตำรวจวิสามัญ ชื่อว่านายธีรยุทธ์หรือแขกเป็นคนเกิดในภูมิลำเนาแถบนี้แหละแต่ไปทำมาหากินที่อื่นได้ข่าวว่าไปเป็นยามเฝ้าบังกะโลอยู่ที่ศรีราชามีคดีติดตัวหลายคดี เคยปล้นในท้องที่ต่างๆมีหมายจับหลายท้องที่ส่วนเพื่อนอีกคนที่สวมหมวกกันน็อกเป็นคนในพื้นที่ปากน้ำกระแส ทราบชื่อที่อยู่หมดแล้ว ขณะนี้มันหลบหนีเข้ากรุงเทพเรากำลังตามล่าตัวอยู่ผู้กำกับท่านสั่งการเองเพราะคำสั่งของกองบัญชาการให้ปราบปรามอาชญากรรมหน้าแล้งให้เฉียบขาดโดยเฉพาะท้องที่แกลงกับท่าใหม่หรือรอยตะเข็บต่อระยองกับจันทร์คนร้าย ใช้อาวุธสงครามก่อเหตุกันมากท่านผู้บัญชาการได้สั่งกำชับมาอย่างเด็ดขาดเพราะถ้าปล่อยไว้เป็นเสนียดจันไรแน่ ครับโจรปล้นร้านทองรายนี้มีการวางแผนเป็นขั้นตอนอย่างดีเพราะเคยทำที่อื่นไว้มากแต่เมื่อมาเจอกับตำรวจเมืองแกลงซึ่งเตรียมรับอยู่แล้วก็เลยแจ็คพอตถูกเป่าลงอเวจีไปตามระเบียบอย่าเอาอย่างกันเลยนะครับคนพวกนี้ ไม่ตายดีอย่างแน่นอน ครับนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังหวังว่าเรื่องนี้จะเป็นอุทาหรณ์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย และสำหรับเรื่องนี้ทุกท่านฟังแล้วมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ